GHOSTSIP เรื่องเล่าผีกระซิบ โลงต่อตาย
รู้สึกเย็นแปลกๆเว้ยคืนนี้ เหมือนมีคนมองและตามอยู่ตลอดเวลา หันไปดูให้แน่ใจหน่อยดีกว่า ก็ไม่เห็นมีอะไรนี่หรือเราคิดมากไปเอง อีกแล้ว เสียงอะไรวะ เฮ้ย นั่นมันอะไรวะ อุ้ย โลงศพ อะไรวะเนี่ย เฮ้ย อย่าตามมา
ไอ้บอยมันจะแหกปากทำไมวะ
ลองนั่งอย่างกับเห็นผี มีอะไรวะ
คือกูจะเจอโลงศพลอยได้
อ๋อโลงศพลอยได้เหรอวะ
อ่ะโลงศพลอยได้ด้วยเหรอวะ
เออ มันยังตามมาถึงที่นี่ กูไม่ได้โม้นะ
เดี๋ยวกูไปดูเองโลงศพที่ไหนจะตามมึงมาได้วะ โลงศพลอยได้จริงด้วย
ใครมันเล่นแบบนี้วะ ไม่ตลกนะเว้ย
เฮ้ยนั่นควันอะไรออกมาจากโลงวะ
ผีหลอก
ผีหลอก
เร็วเข้า ตามมา
จะพากูไปไหนวะไอ้บอย
ตามมาเถอะหน้า เร็วเข้า
เฮ้ย รอกูด้วย
ลุงบินช่วยด้วย
หืม โวยวายขนาดเนี้ยโดนผีโลงศพตามใช่ไหมพวกเองอะ
ใช่เลยครับลุง
ดวงพวกเองอะมันถึงฆาตแล้ววะ
ช่วยพวกผมด้วยนะลุง ไม่งั้นผมตายแน่ๆ ผมยินดีจ่ายไม่อั้น
ณ ป่าช้าแห่งหนึ่ง
นี่ลุง พาพวกผมมาที่ป่าช้าทำไม
เออนะอยากรอดตายก็หยุดพูดและตามเข้ามา ตรงนั้นยังไงล่ะ <laughs>
ฮะโลงศพสามโลงนี้จะช่วยแก้ได้เหรอลุง
อย่าคิดมากนะพวกมึง ทำตามลุงบินไม่มีอะไรหรอก
กูรู้สึกไม่ค่อยดีเลยว่ะ
กูรู้สึกไม่ค่อยดีเลยว่ะ
นอนลงไปข้าจะทำพิธีข้างนอกนี่ทำใจให้สงบ ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น
กูรู้สึกไม่ค่อยดีเลยว่ะ
แปลกๆชอบกล
ไม่มีอะไรหรอกนะ
โอมะอิตะชะราโอมะอิตะชะราโอมะอิตะชะรา
เฮ้ย ควันอะไรลอยมาในนี้วะ ออกไปให้พ้นนะ ไอ้ควันบ้า
ควันอะไรวะเนี่ย
คงจะตายไหมเนี่ย
<laughs> ถึงเวลาที่คนชั่วมันจะต้องชดใช้กรรมแล้ว พวกมึงจะต้องตายเท่านั้น
ช่วยด้วยลุงบิน เปิดสิโว้ย เปิดเอาไว้
ร้องกันลั่นเลยนะ
โอ้ย
ไปกูไปไปกูไป ช่วยกูด้วย
<laughs> พวกมึงจะต้องตายเท่านั้น ไอ้พวกคนชั่ว
ผีหลอก นี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน ทำไมถึงเป็นแบบนี้ลุงบิน เพื่อนผมตายหมดแล้ว
ก็ผู้หญิงที่พวกแกข่มขืนแล้วฆ่าเดือนก่อน มันคือลูกสาวข้า มันไปอยู่กับแม่ตอนหย่ากันตั้งแต่เด็ก ข้ารักมันมาก คอยส่งเสียเลี้ยงดูมันมาตลอด พวกเอ็งเล่นผิดคนซะแล้ว
ผมผิดไปแล้ว ผมขอโทษ
ชีวิตต้องแลกด้วยชีวิต
ช่วยด้วย
<laughs> พวกมึงหนีกูไม่พ้นหรอก มึงต้องตายไปอยู่กับกูในโลงเดี๋ยวนี้